สวัสดีครับค่ะครอบครัวเดเนเซ่ทุกคนครับค่ะ ผมและฉันชื่อซาราอินสปาส ดังนั้นผมและฉันจึงใช้ช่องทางนี้เพื่อสื่อสารกับพวกเราทุกคน เมื่อเร็วๆนี้ ครอบครัวเดเนเซ่ได้เฉลิมฉลองฉันในฐานะดาวมงกุฎคนแรก โดยได้ขึ้นอันดับเป็นดาวมงกุฎคนแรกของบริษัทเดเนเซ่และคุณรู้ไหมรู้ไหม แค่ใช้เวลาของฉันในการสะท้อนความคิด ฉันจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่มีคนติดต่อมาหาฉัน และบอกว่าเธอต้องการให้ทำอะไรบางอย่าง และในขณะที่เราคุยกัน เธอบอกว่าเหตุผลที่เธอไม่ได้ทำ X Y Z ก็เพราะว่าเธอมีน้ำหนักมาก เธอกำลังตั้งครรภ์และเธอจะมีลูกในเร็วๆนี้ และนั่นทำให้เกิดข้อจำกัด หรือความท้าทายสำหรับเธอ และในขณะที่เธอพูดแบบนั้นฉันยิ้ม และไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งนั้น ฉันพูดว่าโอ้ขอโทษนะ ฉันขอให้คุณมีการคลอดที่ปลอดภัยเมื่อถึงเวลา และขอแสดงความยินดีล่วงหน้า และสิ่งที่เธอไม่รู้คือ ในขณะที่ฉันพูดแบบนั้นกับเธอ ฉันกำลังตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนอยู่ และฉันไม่เห็นว่านี่เป็นข้อจำกัด ฉันมองมันว่าเป็นแรงบันดาลใจ เด็กอีกคนกำลังมาหาฉัน และฉันจำเป็นต้องพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ และฉันกำลังพูดถึงพลังของความมุ่งมั่น เมื่อคุณมีความมุ่งมั่นมาก เมื่อคุณมีสมาธิมาก คุณจะมีสมาธิน้อยลงกับสิ่งที่คุณต้องการจะบรรลุ ไม่มีอะไรเป็นข้ออ้าง ทุกอย่างกลายเป็นเหตุผล และนี่คือเหตุผลที่ฉันใช้สื่อกลางนี้เพื่อท้าทายคุณในขณะที่กำลังเดินทางไปสู่ตำแหน่งนั้น ฉันเพิ่งมีลูก และตอนนี้ลูกของฉันอายุได้สองเดือนแล้ว ดังนั้นฉันจึงเป็นแม่ที่ให้นมลูก และเมื่อมองไปที่ลูกๆของฉัน พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจที่ใหญ่ที่สุดของฉัน ไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับเหตุผลของฉัน และวันนี้ฉันแค่อยากจะท้าทายคุณ ฉันอยากจะพูดจากใจของฉัน ว่าอะไรก็ตามที่เป็นข้ออ้าง สามารถกลายเป็นเหตุผลได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าคุณจะสร้างสิ่งใดขึ้นมา เพื่อเป็นอุปสรรคหรือเสาหลักที่ทำให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมาย และความฝันนั้นได้ ให้เริ่มมองมันในมุมมองที่แตกต่าง นั่นอาจกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณเต็มที่ คุณจะก้าวออกจากอุปสรรคของตัวเอง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เราต้องการที่จะได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราว และคุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้สำหรับฉันมันต้องอยู่ที่จุดสูงสุด หรือไม่มีที่ไหนเลย ไม่มีที่ว่าง ด้านล่างนั้นแออัดเกินไป นั่นคือความจริง จุดสูงสุดนั้นเป็นอิสระ ดังนั้นเราทุกคนควรจับมือกัน และดูว่าเราจะนำทางไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างไร สุดท้ายนี้ ฉันก็อยากจะสนับสนุนพวกเราด้วย แทนที่จะแข่งขันกัน ให้เราร่วมมือกันมากขึ้น มาหาวิธีการทำงานร่วมกันเถอะ มาหาวิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กัน เพื่อที่จะจับมือกัน และเห็นว่าบริษัทของเรา Dynace Global จะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดในอุตสาหกรรมการตลาดเครือข่าย และมาจับมือกันเถอะ และด้วยกันความสำเร็จจะเป็นเรื่องแน่นอน หวังว่านี่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ฉันหวังว่านี่จะช่วยให้คุณมีสมาธิ มุ่งมั่น และร่วมมือกันต่อไป ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณ